ดูนะ
ต้นไม้ล้มเลย
ตรงเนี้ยเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณคลองขยางที่อยู่มีทางลอดอยู่ใต้คลองชลประทานตรงนี้นะครับ มันจะมีคลองขยางที่มีทางลอดใต้คลองชลประทานนี้มานะครับ คลองขยางอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็มีทางลอดเป็นท่อลอดใต้คลองชลประทานนี้นะครับ แล้วก็จะมาโผล่ที่ฝั่งนี้นะครับ ด้วยความที่กำลังของน้ำเนี่ยนะฮะมันมหาศาลวิ่งจากคลองขยางจากในป่าเข้ามานะครับ จนทำให้ตรงนี้เนี่ยมันบล็อกอยู่ แล้วก็เกิดการระบายน้ำอย่างรุนแรงนะครับ ก็ทำให้ระบายน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ อื้อหือ นาวิน นาวินจะลงไปนะลูก
มาวินไส้เดือน
อืม
เอาป่ะ เออ
เต็มปริบ
ดีไม่ดีเลยล้มขนาดเออ ตรงเนี้ยเนาะ
อืม
ไปดูนั่นยังอ่างเก็บน้ำยัง
ไปจะไปเมื่อเช้าแต่ว่า ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ไป
ถึงสปริงเวย์ยังไม่รู้
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อยู่บนถนนที่ถูกน้ำท่วม แล้วก็ตัดขาดจาก การจราจรทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมไปดูเนี่ยคลองขยางเนี่ยมันท่วมล้นมาทางฝั่งนี้เนี่ยท่วมล้นเลยนะครับ จนทำให้ตรงฝั่งนี้เสียหายทั้งหมดเลยว่าจะเป็นการปลูกผักหรือปลูกข้าวตรงฝั่งนี้นะครับ
เป็นรถดม
โอเค เดี๋ยวค่อยกลับไปนะลูกนะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับแม่มาวินสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว้ายดุก ตรงนี้ก็ น้ำท่วมขังแล้วก็ขาดนะครับ น้ำท่วมบริเวณมหาศาลเลยนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำที่ตกลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ มาวิน เดี๋ยวเราจะไปหายายกันนะ โอเคเราผ่านทางแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปทางสองต่อ ตรงนู้นเป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไปนู้น <laughs> น้ำท่วมหมดเลย ตรงนี้น้ำท่วมข้าวหมดเลย นี่คือน้ำที่ไหล สะสมมานะครับ น้ำสะสม น้ำตรงจุดพวกนี้แหละครับที่มันจะไหลไปรวมในคลองขยางนะครับ เดี๋ยว น้ำพวกนี้นะครับมันจะไหลไปรวมในคลองขยางนะครับ นี่แหละครับคลองขยางครับ มันจะรวมไปตรงโน้นเลยนะครับ นี่ครับคลองขยางนี่แหละครับ คือการที่น้ำ ตรงนี้ก็คือคลองขยางตรงช่วงกลางๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆให้มันอยู่สูงๆขึ้นไปหน่อยนะครับ ตรงนี้เรายืนอยู่ในสวนปาล์มนะครับน้ำนี่ท่วมเต็มสวนปาล์มเลยนะครับ นี่ก็คือน้ำสะสม
น้องเหมือนกันเล
โอเค
ย
ลูก นี่คือน้ำในสวนปาล์มนะครับน้ำพวกนี้น่าจะไหลสะสมลงไปนะครับในคลองขยางและจะเข้าไปในที่หมู่บ้านของเรานะครับ มาเวนเดี๋ยวก่อน นี่นะครับคือ แบบนึงนะ นี่คือน้ำที่มาจากภูเขานะครับ ไหลรวมกันมาตามคลองขยางแล้วก็ข้ามนะครับมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้คิดว่าน้ำสูงระดับถนนนี่นะฮะถนนนี่ ไปหมดเลยครับข้าวโพดนี่ไปหมดเลยนะครับ ท่วมหมดนี่คือสิ่งที่เหลือเล็กน้อยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น box culvert ที่เชื่อม ตรงคลองขยางนะครับก็ล้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็น ฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนู้นฝายน้ำล้นโอเคครับพี่ประวินอยู่นี่ครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยคราบน้ำท่วมสูงมาถึงนี่เลยนะครับมันล้นตลิ่งมาเลยนะครับ เต็มๆเลยนะครับ น้ำท่วมสูงมากเลยครับเมื่อคืนนี้ โอ้โห เอาหมา นี่ครับความรุนแรงของสายน้ำนะครับทำถนนขาดหมดเลยนะครับ นี่แหละครับ น้ำสาขาต่างๆนะครับ น้ำเหล่านี้เนี่ย มันก็จะลงไปรวมที่คลองขยางนั่นเองนะครับ น้ำเยอะแยะไปหมดเลย ไหล จากทุกส่วนของป่านะครับ นี่นะครับ มันก็ไหลลงมานะครับ พวกน้ำพวกนี้ก็จะไหลลงไปรวมกัน ที่คลองขยาง
โอ้ ดูน้ำ มาวินลงไปเล่นน้ำไหมลูก
เห็นไหมลูกเนี่ย
ไปไหม
ต้นไม้ล้มเลย หินยังมาเนี่ย ไฟเราทำเอาไว้เกือบพังเลยอะ โอ้โหน้ำเยอะมากเลยนะครับ หมา ไม่ได้มาดูต้นไม้หักเลย ต้นปูใหญ่ โอ้โห สิ่งที่เราสร้างเอาไว้มันพังหมดเลย โอ้โหน้ำท่วมจนน้ำป่าไหลแรงจนต้นไม้หักเลย นี่แหละครับฝายตรงนี้นะที่เราทำมันไว้อะตอนนี้นะ น้ำมันเซาะจนเกือบจะพังเลยแต่ก็ยังอยู่ได้อะแต่ก็ต้องซ่อมกันนะครับ ต้องขออบต.มาช่วยแล้วเย่เย่ ต้นไม้หักเลย ต้นไม้นี่มีอายุถึง50 ปี ก็รากไม่ลึกเท่าไหร่นะ
ตกลงไปนู่นเลยยายจะไปเก็บของนู่นเลยนะยายไม่เก็บไว้แถวนี้แล้วนะ เห็นไหมเห็นน้ำไหม
โอ้ นี่แหละครับความรุนแรงของน้ำเมื่อคืนนี้เองนะครับมันสะสมมาเยอะมาก โอเคนี่เป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะพามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะช่วง ดูตรงนี้สักหน่อยนะครับ นี่ครับต้นสายของแม่น้ำคลองขยางนั่นเองนะครับ มันจะมี น้ำเยอะแยะไปหมดมาจากทุกทิศทางเลย มันก็ทำลายจนหมด <laughs> โอเคมาวิน ลุย ไปครับโอ้โห น้ำลงแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้มันสูงกว่านี้ ขี่เรือมาวิ่งขี่เรือ <laughs> น้ำลงแล้วยี่ น้ำมันไหลเข้ามาในหมู่บ้านเรา